สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายมื้อนี้อิหล่าพากินพามากินตับหวานจ้า มื้อนี้เฮาจัดแบบสุกๆเนาะจ้าเนาะก่อนที่พี่น้องสิไปเบิ่งอิหล่ากินเป็นกำลังใจให้อิหล่าพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อิหล่านำเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอิหล่าแต่ละมื้อแต่ละคลิปจ้า มื้อนี้เฮาจัดแบบว่าสุกๆหน่อยนะจ๊ะนะ ตับร่วนสุกจากคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึง ใหญ่โคโลเคเลแบบนี้เด้อจ้าเด้อมันค่อยยำเต็มปากเต็มคำจ้ะ ผักเครื่องเคียงเฮามื้อนี้ก็จะมีต้นหอมอ่าหอมแดงใบสลัดกระเทียมแตงกวาแครอท อ่าผักใบเลื่อยนะจ๊ะแล้วก็จะมีข้าวสวยนำจ้ะอีหล่าหาข้าวเหนียวบ่พอเนาะมื้อนี้เนาะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า ใส่มือเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อล้างมือสะอาดมาเรียบร้อยจ้ะ หอมหอมหอมข้าวคั่วแม่จ้ะข้าวคั่วบีบมะนาวใส่หอมขึ้นตุยลุยเลยจ้ะเรื่องกินไว้ใจอิหล่าได้เด้อจ้า อืม บักพริก อืม แซ่บๆนำกันจ้ะ หอมแดง มื้อนี้เฮามาแบบเปิดมือเด้อจ้ะ อืม อืม แซ่บเข้ากัน คุยคำใหญ่ๆจ้ะ เอาบักพริกใส่น้ำ อืม เข้ากันคักจ้ะ อืม เบิ่งเอ้ย อูรวนน้ำกันจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บจ้ะมันหอม หอมตะไคร้ หอมข้าวคั่ว อืม กับกระเทียม ตับหวานมื้อนี้มันอยู่ที่การรวนตับเด้อจ้ะ รวนแบบสุกแต่ว่าบ่แม่นสุกเกินไป ถ้าสุกเกินไปเนี่ยมันจะบ่หวานแล้วมันจะแข็ง สุกแบบพอดิบพอดีนะจ้ะ มันจะหวาน หอม ใส่เครื่องต้องหลายจ้ะ ถ้าเครื่องบ่ถึงมันก็จะคาวเนาะ อืมแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ อืม อิ่มแซ่บ หวาน นี่แหละจ้ะถ้าผู้ใดอ่ำที่บ่มักกินดิบแล้วจ้ะเนาะ เมนูตับหวานนี่ เอามารวนสุกเนี่ยก็แซ่บหวานฉ่ำคือกันเลยจ้ะ มันจะ มันจะกลมกล่อมนะจ๊ะเนาะอันอันที่แบบเป็นจุตับแบบดิบมันก็จะหวานอีกแบบนึงนะอันนี้มันจะหวานแบบหวานเลยอะหวานแบบเนื้อสุกอะแต่ว่าอันนี้นี่เวลาเฮารวนนะจ๊ะเฮาอย่ารวนสุกจนเกินไปถ้าสุกจนเกินไปเนี่ยตับมันจะแข็ง มันจะบ่หวานเฮาต้องรวนแบบสุกแบบพอดีเด้อจ้ะเด้อตับมันจะบ่แข็งแล้วมันจะหวานแซ่บเข้าเครื่องจ้ะบ่ต้องย้านคาวคลิปนี้อิหล่าก็มากินตับหวานแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งจ้ะเพื่อผู้ใดที่อยากกินสุกเนาะอยากกินตับดิบแต่บ่กล้ากินตับดิบมากินตับสุกแบบนี้นำอิหล่าเนาะจ้ะเนาะแซ่บคือกันหวานคือกันจ้าคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า